สวัสดีครับ วันนี้ผมหนึ่งจากร้าน Outdoor Rangsit นะครับจะมารีวิวเจ้าตัวตะเกียงเข้ามาใหม่ของปีนี้นะครับเป็นตะเกียงโคแมน สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นรุ่น สองแปดหก เอ นะครับปีนี้มีความพิเศษที่ออกมาเป็นสีแดงนะครับสีพิเศษเลยนะครับ นี่นะครับ เกียง สองแปดหก เอ ตัวนี้นะครับมีการปรับโฉมใหม่นะครับมีอยู่ สาม จุดด้วยกันนะครับก็คือตัวแรกนะครับสติ๊กเกอร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับพิมพ์คำว่า Coleman อย่างเดียวแล้วนะครับจากรุ่นเดิมจะเขียนว่า สองแปดหก เอ นะครับนี่ก็จะเป็น Coleman อย่างเดียว จุดที่ สอง คือตัวที่ปรับวาล์วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนจากตัวตะเกียงซีซั่นปีที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ มีความสวยงามมากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นตัวปั๊มนะครับจะเป็นโลหะนะครับ ของเดิมตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้จะเป็นโลหะแล้วครับเพิ่มความสวยงามให้กับตะเกียงรุ่นนี้เกียง สองแปดหก เอ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมีการ ปรับเปลี่ยนให้มี สอง สีขึ้นด้วยกันนะครับทางขวามือท่านผู้ชมคือสีเขียวนะครับสีเขียวก็เช่นกันมีการปรับ สาม จุดอย่างที่ผมเรียนแจ้งไว้นะครับทั้งชุดก็จะแถมเคสเข้ากับตัวตะเกียงนะครับสีเขียวก็จะเป็นเคสสีเขียวแล้วก็สีแดงจะเป็นเคสสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวการจุดเจ้าตัวตะเกียง สองแปดหก เอ ด้วยกันนะครับตัวตะเกียง สองแปดหก เอ เป็นตะเกียงน้ำมันไส้เดียวนะครับ นี่ฮะเป็นตะเกียงน้ำมันไส้เดียวนะครับ เราจะใช้ไส้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับในการ จุดนะครับ ไส้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ร้านจะขายอยู่ถุงละหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ในชุดจะแถมให้สองไส้นะครับ วิธีการผูกไส้นะครับ เราจะผูกตรงที่อยู่ตรงระหว่างข้อตรงนี้นะฮะ ผูกเข้าไป หลังจากผูกไส้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเผาไส้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ การจุดนะครับเราเติมน้ำมัน นะครับเราใช้กรวยของโคแมนเขานะฮะ น้ำมันที่เราเติมเนี่ยเราเติมไปประมาณครึ่งถังนะครับ เราใช้เป็นเบนซินขาวนะครับ หรือถ้าไม่มีเราใช้เป็นเบนซินเก้าสิบห้าที่ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์ได้นะครับ ถ้าคนที่ยังกะครึ่งถังไม่ประมาณไม่ได้ก็ใช้ประมาณสองกรวย ถึงสามกรวยนะครับ ก็มาอยู่ที่การขั้นตอนการปั๊มลมนะครับการปั๊มลมเราก็ เจ้าตัวที่เป็น ที่ปั๊มเราจะต้องคลายเกลียวก่อนนะครับคลายเกลียวโดยที่เราหมุนไปทางซ้ายครับ หมุนไปสักสี่ห้ารอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปั๊มลมเข้าไปนะครับจะมีจุดอยู่ตรงกลางให้เราเอามืออุดแล้วก็มือปั๊มลมเข้าไปครับ ปั๊มไปจนตึงมือครับ ปั๊มจนตึงมืออย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็หลังจากปั๊มเรียบร้อยแล้วก็หมุนไปทางด้านขวามือนะครับ เพื่อที่จะล็อก นะฮะ โอเคนะครับมีการคลายหมุดในการปั๊มให้ทำแบบนี้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราไม่ได้เกลียวอย่างเงี้ยเราปั๊มลมเข้าไปลมก็จะไม่เข้านะครับ อ่าหลังจากนั้นเรามาเผาไส้กันไฟเผาไส้ เราก็เลือกเผาไส้ที่อยู่ด้านนอกอาคารนะครับเราไม่เผาไส้อยู่ในในอาคารเพราะจะทำให้มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ จะมีควันที่ไม่เหมาะกับร่างกายนะครับเป็นอันตรายกับร่างกาย เผาให้เกรียมเลย ไส้เนี่ยทำจาก เส้นใยหินนะครับ เมื่อเผาแล้วก็จะเป็นขี้เถ้าแบบนี้ นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับจุดยากไหมนะครับ อันนี้คือตะเกียง สองแปดหก เอ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เข้ามาในร้าน Outdoor Rangsit แล้วนะครับ นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็เข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Outdoor Rangsit นะครับหรือจะให้เรามาแนะนำวิธีการจุดการใช้งานก็เข้ามาที่ร้านได้นะครับเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับถ้าสนใจตะเกียงก็เข้ามาที่ร้าน Outdoor Rangsit ได้เลยนะครับทั้ง สองแปดหก เอ ทั้งสองสีเรามีพร้อมให้ทุกท่าน ที่ร้าน Outdoor Rangsit แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ